ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีแจกกิจกรรมให้กับคนดูที่ทำตามกติกาใต้คลิปนะผมอย่าลืมทำตามกติกาใต้คลิปนะกดไลค์คลิปนี้กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี เกมไว้ใต้คลิปนะพรุ่งนี้นะครับมีเฉลยกิจกรรมนะว่าใครได้เพชรจำนวนห้าร้อยเพชรนะครับอย่าลืมทำตามกติกาใต้คลิปด้วยนะครับ โอเคครับก็ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาเรียบร้อยนะครับทุกคนครับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องคนนี้ด้วยนะครับที่ได้รับไปเลยห้าร้อยเพชรนะครับผมใครที่อยากจะได้แบบน้องคนนี้นะครับอย่าลืมทำตามกติกาใต้คลิปนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับแล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี เกมพร้อมกับชื่อ Facebook ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมา ทำแบบนี้ต่อนะครับผมแล้วก็นะครับกิจกรรมจะเข้ามาวันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมแล้วเราจะเข้าไปดูนะครับว่ากิจกรรมมีอะไรกันบ้างครับกิจกรรมที่เข้ามาก็ตามรูปที่เห็นนะครับผมจะเป็น ทรงผมขาวแล้วก็มีชุดพี่ตูนสองชุดนะครับชุดดำชุดขาวแล้วก็มีทางด้านของอ่าชุดกระต่ายของผู้หญิงนะครับแล้วก็มีก๊อจิกระเป๋าแล้วก็มีกระเป๋าดำกระเป๋าสีขาว แล้วก็มีอ่าจะเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็นะครับส่วนกิจกรรมนะครับผมเริ่มสุ่มครั้งแรกนะครับอยู่ที่ยี่สิบเก้าเพชรนะครับผมต่อหนึ่งครั้งเนาะทุกคนเนาะยี่สิบเก้าเพชรนะครับผมแล้วก็นะครับมันจะมีให้ทุกคนรีเซ็ตประมาณสามช่องเนาะนะครับถ้าทุกคนไม่ชอบชุดผู้หญิงก็ทุกคนกดรีเซ็ตได้นะครับฟรีแค่หนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวพี่จะลองรีเซ็ตดูนะครับว่า พี่จะได้นะครับผมก็คือกดรีเซ็ตไปหนึ่งครั้งฟรีๆนะครับกดรีเซ็ตหนึ่งครั้งฟรีๆนะครับผม เนาะกดรีไปเลยครับหนึ่งครั้งเนาะ ผมจะได้เลยเอ่ยนะครับทุกคนครับ มันคือมันสามารถรีเซ็ตได้แค่หนึ่งครั้งนะครับทุกคนครับแล้วก็รีเซ็ตครั้งที่สองจะเป็นอ่าอันนี้ผมได้ทรงผมนะรีเซ็ตอันที่สองก็เก้าเพชรนะครับผม แต่ถ้าทุกคนอยากรีเซ็ตแบบทั้งหมดตรงนี้ผมมันจะมีฟรีนะ ถ้าทุกคนอยากจะรีเซ็ตทั้งหมดก็กดที่ปุ่มสีขาวๆรีเซ็ต ทั้งหมดนะครับนี่คือยืนยันที่จะรีเซ็ต ทั้งหมดนะครับก็คือกดรีเซ็ตเลยนะครับผมก็คือได้แค่หนึ่งครั้งนะครับผมนะอืม โอ้โหผมได้ปีกนอกนะครับแล้วก็รีเซ็ตครั้งต่อไปก็จะอยู่ยี่สิบเก้าเพชรนะครับผม รีเซ็ตครั้งต่อไปจะอยู่ยี่สิบเก้าเพชรนะครับผมก็คือถ้าเปลืองไปผมคิดว่าน่าจะเปลืองเฉพาะรีนั่นแหละนะครับ กิจกรรมนี้รีไปผมคิดว่าน่าจะเปลืองมากๆเลยนะครับเปลือง เปลืองกับรีนะครับผมเพื่อเราจะเจอชุดสวยๆนะครับอืมแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับอยู่ได้แค่เจ็ดวันนะครับทุกคนครับแล้วก็กิจกรรมนะครับเริ่มสุ่มครั้งแรกอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเพชรนะครับผมแล้วก็ รีครั้งแรกนะครับฟรีนะครับผมแล้วก็รีครั้งที่สองนะครับจะอยู่ยี่สิบเก้าเพชรนะครับแล้วก็มันจะมีให้เรารีประมาณสามบรรทัดครับผมถ้าเราไม่ชอบไอ้พวกนี้เราก็กดรีตรงนี้นะผม นะครับฟรีนะฟรีแค่สามครั้งนะครับผมก็คือบรรทัดละครั้งนะครับผมตัวเองเนาะนะครับ ผมได้อะไรเอ่ยนะครับผมรีไปเนาะทุกคนเนาะดูนะว่าผมจะได้อะไรนะครับทุกคนบางคนอาจจะรีได้ชุดใหม่เลยนะทุกคนอันนี้โอ้ผมรีได้ skin ปืนนะครับถ้าทุกคนรีตรงนี้เสร็จแล้วนะครับจะเริ่มรีแค่เก้าเพชรนะครับผมแต่ถ้าทุกคนอยากรีทั้งหมดนะครับผมมันจะมีให้ทุกคนรีแค่ฟรีคนละหนึ่งครั้งแต่ถ้ารีครั้งที่สองนะครับอยู่ที่ยี่สิบเก้าเพชรนะครับผมนะเออประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็เริ่มสุ่มตั้งครั้งแรกนะครับเปิดประตูครั้งแรกนะครับจะเป็นยี่สิบเก้าเพชรนะครับประตูที่สองอยู่ที่สองเก้าเก้าประตูที่สามอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมประมาณนี้นะครับไม่เกินพันเพชรแน่นอนนะครับผมการันตีว่าไม่เกินพันเพชรแน่นอนนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมหมดแค่ประมาณแปดร้อย เก้าร้อยการันตีนะครับผมแต่ถ้าทุกคนพี่แนะนำนะครับให้ทุกคนเติมสักประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะครับเพื่อจะหาชุดนะครับที่ทุกคนชอบนั่นเองนะครับผมแต่บางคนนะครับอาจจะได้เลยนะครับยี่สิบเก้าเพชรนะครับมาแล้วแต่ดวงนะครับทุกคนครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับประมาณนี้เนาะนะครับกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมหมดประมาณเก้าร้อยเพชรการันตีไม่เกินพันเพชรแน่นอนครับที่มันเกินก็คือเรารีนั่นเองครับมันรีครับผมที่เราเกินนะครับก็น่าจะเกินที่เราแบบว่ารีนะครับรีเปลี่ยนหน้านั่นเองครับผมหรือเปลี่ยนบรรทัดนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะกิจกรรมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะโอเคครับผมแต่ใครดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย thank you very good.